ไม่รู้จะพูดอะไร
ไปเร็วสีม่วง
สีม่วง
พี่แสบตาไหม
ไอ้เด็กชนะ
สวัสดีครับผมมายแมนนี่นะครับวันนี้มันช่วงหยุดสำหรับสงกรานต์นะครับ เราก็เลยมานั่งคุยกันชิลๆสบายๆเพราะมันเป็นวันหยุดเนาะสงกรานต์แต่ว่าถ้าเราแค่นั่งไม่ทำอะไรก็มันไม่ได้ ก็เลยเราจะเล่นเกมที่มันเคยเป็นกระแสหลายเดือนที่แล้ว เราไม่เคยเล่นอะไรทัน
ไม่เคยทันอะไรกับเขาหรอก
จากช่องโคตรนายเดินมาจะดูอะไรก่อน
ดูหมาดูหมา หลังจากที่โค้ชนายเล่นไปแล้วเขาว่าอยากให้เน็ตเล่นโอเคจัดไปนะครับ
จัดไปวันนี้
เราจะได้ดูว่าฝรั่งมันจะชนะคนไทยได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกโคตรยากยากสำหรับคุณมากเกมเนี่ยยากมาก
แต่ว่าก่อนเราเริ่มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องนะครับ
Social Watch ครับผม
My Mate Nate
ZBD ครับ
MisterM ครับผม
พี่แพ้วแพ้ว
และสุดท้ายก่อนเราเริ่มอย่าลืมไปสั่งซื้อ Manly นะครับสกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ใช้นะครับมันถึงเวลาที่ต้องดูแลหน้าตัวเองเนาะ
จะได้หล่อเหมือนพี่ชาร์ปอะครับ
ไอ้สร้าง Line @manlyshop เรามาเล่นกันเลยนะครับ
ตาครับ
แพ้ไม่โดนลงโทษเลยใช่ไหม
ไม่ลงโทษอะไรเลย อันนี้คือสงกรานต์ช่วงวันหยุดไม่อยากเหนื่อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวหันมาดิ
วันนี้เมื่อเช้าเอ็มตื่นกี่โมง
ตื่นสายครับ
เขาถามกี่โมง มาทำงานกี่โมง
จำไม่ได้จำไม่ได้เลย
ไม่เคยจะจำอะไร
จำไม่ได้อะ
แล้วตื่นเช้ามาทำงานอ่ะ
ไม่ถามเลยบ้างไม่ถามเลยเหรอ
เอาเรื่องหา
ต้องทำอะไรบ้าง
ขอถามไปดิโอ้ย
เอาถามไปเมื่อกี้
ว่า
ต้องทำอะไรบ้างตื่นเช้ามา
ทำมาเหรอผมกินน้ำ อะไรวะ เอาจริงดิ โอ้
พี่ชาร์ปอะ
ทำไมครับ
สีหัวก็สวยนะเนี่ย
สีฟ้า
ไม่ใช่หล่อด้วยนะแต่ไม่ใช่แค่ผมนะแต่ว่าเสื้อกับกางเกงกับรองเท้าโคตรหล่อเลย
รองเท้าใหม่รองเท้าใหม่
ผมมีรองเท้าใหม่แล้วคุณมีอะไรใหม่
ผมมีนาฬิกาใหม่
ไหน
ตัวนี้
สวยมาก
บอกว่าเนทอะใส่ของแบรนด์พี่มีอะไรแบรนด์บ้าง
ไนกี้ไง
รองเท้า
รองเท้านี่ไงแล้วไปที่นาฬิกาเน็ตเนี่ย มันใช้ถ่านไหม
ตัวนี้ไม่ใช้ถ่านแต่คงพี่เอาใช้ถ่านไหม
ไม่ชาร์จแบต
โอ้โห โอ้ยโกหกจีช็อคที่ไหนชาร์จแบต
แบต
ไม่มี
ชาร์จแบต
นี่ไงแบตเตอรี่
อ๋อ
ไม่ได้พูด
แพ้ถอดเสื้อเปล่า
แพ้ถอดเสื้อ
อะไรนะ
แต่ถ้าถอดเสื้อหมดแล้วถอดอะไรต่อแต่ถ้าถอดเสื้อหมดแล้วถอดอะไรต่อ
ถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป
ไปแล้ว เฮ้ยแล้วมันมีถ่านไหมในนาฬิกาของเพียว
ไม่ใช้แบตเตอรี่
แบตเตอรี่มันยากวะคำของเพียวมันยากมากผมไม่มีทางที่จะให้เพียวพูดมันได้
เมื่อคืนนอนกี่โมงอ่ะ
เมื่อคืนผมนอนตี 1แล้วเพียวตื่นกี่โมง
8 โมง
แล้วคุณใช้นาฬิกาอะไรปลุก
ใช้มือถือทำไมมันวนเวียนอยู่กับนาฬิกา
ก็นั่นแหละมันยากผมไม่ควรจะเป็นคนสุดท้าย
ถ้าพูดถึง My Mate Nate เนี่ยจุดเด่นมันคืออะไรคือแบบมองปุ๊บรู้เลยไม่เนทนี่หว่า นอกจากคำว่าเป็นฝรั่ง
ผมกำลังคิดว่ามันบักซีดาที่ตลกดี
บักซีดา
ปีแล้ว10 วิสุดท้าย
10 วิ ผมคิดไม่ออกจะให้เพียวพูดยังไง หมดเวลา
ต้องเดาคำบนหัวตัวเอง
ถ่าน
ใช่ผมคิดว่ามันฝรั่งหรือว่าแกล้ง
ไม่ใช่ หมวก
หมวก กติกาคือใครที่ออกคนแรกต้องออกเลยแล้วเราจะมีคนใหม่มาแทน
ยากวะ ใครจะเริ่ม
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไร
ไปเลยคิดว่าคำว่าอะไรไปแค่กูตายเลย
พูด เฮ้ยผมตายตั้งแต่อันแรก ยังไม่เริ่ม
ฆ่าตัวตายด้วย
ไหนบอกว่าเก่งไง
พูดทำเพื่อ
ไม่รู้จะพูดอะไร
เขาได้คำว่าอะไรวะเพียว
พูดจะถามทำไมเนี่ย
ก็ถามไง
ไม่พี่ถามเพื่ออะไร
พี่มองไม่ค่อยเห็นไงพี่เราพี่มองไม่ต้องแบบอย่างเงี้ย
จ้องแบบจ้องสิงเข้าไปเลยนะ
ชอบจ้องไง
ถามได้ไหม
ได้
อะไรก็ได้
แน่นอน
พี่เกิดวันที่เท่าไหร่
8
8 เดือนอะไร
สิงหา
ปี
ไก่
ไม่พี่เกิดปีอะไร
ปีไก่
ปีไก่พี่ชอบล่ะ
ปีหมา
หมาจริงวะเนี่ย
จริง
twerk ท่า dog ไอ้
twerk
พี่ทำให้ดู
รอซื้อ
แล้วจะมาเล็งจะจ้องจะมามองอะไรจะมามองอะไร
ไปแล้ว
พี่เชื่อใจผมปะ
ว่า
ถ้าผมพูดว่าเพื่อพี่พูดปะ
พูดทำไมอ่ะ
พี่พูดยังอ่ะ
พูดทำไมอ่ะ
ก็บนหัวพี่ไง
คำว่า
เพื่อ
เอาหมดเวลา
หมดเวลา
คำอะไรบอล
มอง
ไม่ใช่
คำว่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
วันนี้แหละวันของเอ็ม
พี่ชอบเล่น ROV ไหม
เล่น
ROV นั้นมันเป็นเกมแนวอะไรพี่
โมบ้า
5-5 สู้กันแล้วถ้าเกิดจะชนะมันต้องทำยังไง
วิ่งเข้า
ต้องฆ่ามัน
ถ้าจะชนะนะ
พี่เดนฆ่า ไม่ได้แดกผมหรอก
มันต้องตีรันฟันแทงดิวะ ใช่ไหมเพียว
เข้าไปตบดิ ตบเพี้ยเลย
ตอนเด็กๆพี่เรียนกระบี่กระบองไหม
เรียน
มันมีอะไรบ้าง
กระบี่ไงมีกระบี่กระบอง
รู้มันจะมีแบบท่าของมันอะ
ใครจะไปจำได้
จ้วงชิดยกแทงวับเนี่ย
แล้วพี่ชาร์ปล่ะ
ครับ
เคยเรียนไหม
เคยเรียนครับ
เรียน
เรียนอะไรเนี่ย
ไม่ค่อยดี
กีฬาที่ชอบพี่ชอบอะไร
กีฬาที่ชอบ
ใช่
พี่ชอบกีฬาอะไร
ชอบพิลาทิส
คืออะไรวะ
พวกพี่อะซ้อมมวยกันทุกแบบทุกสัปดาห์เลยคนนี้คือเต็งหนึ่งเรื่องการชกมวย
โอ้
เขาบอก
ทำไม
ยกหมัดมาจะต่อยแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
ไม่หมัดแกมี
เสีย
โอ้ย
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
เดี๋ยว เมื่อกี้กลับที่เรื่องกีฬาก่อนผมมาชอบฟุตบอลอันนี้ชอบอะไร
ตีกอล์ฟ
ว่ายน้ำ
พี่ชาปะ
ชกมวย
ชกมวย
ให้ไปต่อยไงนาย
อู้นายโหดนะ
น่วมไงนายเปล่า
ไม่กล้า
ไหวไหม
ทำไมกระจอก
มันโหด
ถ้าต่อยฟรีต่อยฟรีไปให้นายตั้งการรับกล้าเปล่าก
ล้าอยู่นะ
ต่อยฟรีนะ
ใช่
แน่ใจนะ
เคยโดนตั้งหลายทีแล้ว
ต่อยนะ
แทงเข่าก็มีศอกก็มี
มันรู้หัวมันว่ะ
มันรู้อยู่เอาหัว
ไม่มีใครตายเลยว่ะ
ไม่มีใครออกเลยอย่างเงี้ยเขาต้องถ่ายคำไม่ถูกต่อยเย้
ตื่น
แทง
เฮ้ย
ต่อยตี
เฮ้ยเลยแล้วมันไม่ใช่
ตบ
ต่อยชุบออก1 2 3 1 2 3 1 2 3
ทั้งวันไหนอย่างเงี้ย
ไอพี่เอ็มแล้ว
เอ็มอีกแล้ว
อะไรวะวันนี้ผมวันนี้แหละวันของเอ็ม
สวัสดีครับ
ฮะ
เราไปอย่างนั้นซะแล้ว ที่เราไปนู้นน่ะล่าสุดเราไปที่ไหน24 ชั่วโมงอะไร
อ่างทอง
ไม่ใช่
24 ชั่วโมงอะไร
24 ชั่วโมงล่าสุด
สวนสัตว์ไง
ในสวนสัตว์มีอะไร
มีสัตว์ต่างๆมีสัตว์ต่างๆ
ไปตายที่เราไป
เกมนี้มันยาก
ยากไหมครับบอล
ฮะ เน้นกันจังเลยฮะ
ใส่ได้ใส่จังหวะนี้ใส่ได้ใส่มา
ใส่ได้ใส่กลับบ้านไปโคราชป่ะ
เขาจะไปทำไมบ้านเขาก็อยู่แค่ตรงนี้เอง
ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงไหน
ตรงนู้นหรือตรงนี้
ตรงนี้
ถ้าตรงนู้นล่ะ
ตรงนู้นก็ตรงนู้นก็ นู้นเหรอ
yes yes yes
โอ้โห
ใช่ไหมครับคุณบอล
ฮะ
เป็นทอมเหรอครับคุณไม่เคยพูดครับกับผมเลยนะ
การบนนี้แหละ ก็คำบนนี้แหละ
คำว่าแล้วของผมคำว่าอะไร
พี่วัดใจกับผมป่ะถ้าผมพูดพี่พูดพี่คิดว่าผมโกหกพี่ป่ะถ้าผมพูดอ่ะคำบนนั้นอ่ะพี่จะพูดตามผมไหม
ตามพูดตามครับ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
คำว่าพ่อเหรอ
ใช่
อ้าวไม่เห็นตายอ่ะ
แล้วคำว่าแม่
แม่ไม่ได้เออก็ไม่ใช่
พี่ก็ตายแล้วตายแล้ว
แม่ไม่ได้
เดาทำอะไร
ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่เนทพูด
ไปจั่วหัว
ตอนนี้เราทั้งสองคนแพ้อยู่มีแค่คนละหนึ่งแต้มรอดให้ได้
ผมรอดได้
สู้เพื่อคนที่เล่นไม่เป็น
อ่ะอย่างภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้มาเลยมาเลย
สีเหลือง
yellow
สีม่วง
สีม่วงสีม่วง
สู้เพื่อคนที่เล่นไม่เป็น
เนี่ยดูไว้เพียวจะฆ่าเนี่ยมันต้องจับให้อยู่หมัดอย่างนี้
ทำไม
ไหม
จะฆ่าจะอะไร
จะจับให้อยู่หมัดอย่างนี้
จะจับให้อยู่หมัดเลยจับให้อยู่หมัดเลยจับให้อยู่หมัดเลย
จับเหรอ ใช่ไหม
เรียบร้อย
กำลังจะโยงเลย
โอ้โห
เหลือสองคนอีก เดือนมกราอะไรที่ลงท้ายด้วยยนต์กับคมอ่ะพี่ มันมี31วันกับ30วันใช่ไหมมันมีเดือนไหนที่มันมี28วันไหม
ที่มึงถาม
กุมภาพันธ์
มีกี่วัน
ก็28ไง
28วันแล้วมันมีเดือนไหนที่29วันไหมพี่
เดือนไหนที่มี29วัน
พูดอะไรอ่ะบังเหรอ
ไม่ใช่
ยังไม่ได้เข้าเลยของบอลนะ
ก่อนเราเล่นต่อนะครับเราต้องขอขอบคุณ Manly จริงๆไม่ต้องขอบคุณนะเพราะมันเป็นสินค้าของเราเอง ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ซื้อมาแล้ว Manly นะครับสกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายไม่ว่าหน้ามันหน้าแห้งหน้าอะไร ใช้ได้หมดเลยนะครับมันถึงเวลาที่ผู้ชายทุกคนดูแลผิวใบหน้าของตัวเองนะครับเรามีโฟมล้างหน้าโคตรดีเลยนะครับแล้วเรามีครีมบำรุงหน้ากลางวันกับกลางคืนนะครับอันหนึ่งทาออกจากบ้านตอนเช้าอีกอันหนึ่งทาก่อนนอนนะครับใครอยากสั่งซื้อนะครับ Line @manlyshop นะครับ โอเคพร้อมเริ่ม
วันนี้ผมเห็นพี่ซื้อรองเท้ามาใหม่กับพี่ซื้ออะไรใหม่อีก
นาฬิกาเหรอ
และพี่ซื้ออะไรอีก
ฮะรองเท้ากับนาฬิการองเท้ากับนาฬิกา กูเหรอ
อย่าไปที่ก่อน
ด้วยเมื่อรองเท้ากูเหรอ โอ้โห
พี่เนยเขาเป็นฝรั่งเขาต้องเคยกินชีสบ่อย
อ่าฮะ
ผมแค่อยากรู้อย่างเดียวเลยมันเหม็นไหมพี่
บลูชีสรสชาติมันเป็นยังไงไม่ใช่มันเหม็นไหม
ไม่มันเหม็นไหม
ก็ถามมันเหม็นทำไม
ไม่ก็ผมอยากรู้ว่ามันเหม็นไหมไง
มัน
มัน
เค็มๆมัน
เลี่ยน
หวาน
เลี่ยนมัน
เลี่ยนเลย
เลี่ยนทันที
อ๋อมันหวานหวานหรือว่า
ผมรู้ว่ามันคำอะไร
เฮ้ยพี่ซื้ออะไรใหม่บ้างไหมพี่ชาเขาซื้อเยอะแยะเลยรองเท้ากระเป๋านาฬิกาเมื่อกี้เนี่ยพี่ซื้ออะไรบ้างไหม
ไม่
ไม่ซื้อหรอก
ไม่มีตังค์
เบิร์ดกระเป๋าตังค์ปุ๊บ
หมดเลยคืออย่างอื่นเวลาเจออะไรที่แบบมันหนักๆอย่างเงี้ยพอเปิดกระเป๋าดูปุ๊บพอเปิดกระเป๋าดูปุ๊บ อะไรวะ กระเป๋าเหรอ
แล้วเวลาที่เราใช้ Manly เราต้องล้างหน้าแบบไหนบ้าง
นี่เลย
แบบไหน
แบบนี้เลยพี่
ก็คือรอบจมูกรอบปากรอบหูรอบตา
เอาให้สะอาด
เหรอ
ใช่
แล้วห้ามมึงเข้าหูได้ไหม
ได้ล้างออกเอา
แล้วมึงเข้าที่อื่นได้บ้าง
ได้เขาได้
ทำไมไม่ถูกผมจะเล่นอะไรก็รู้หมด
เวลาพี่ออกกำลังกาย
ไม่
พูดสวนดิ
เว้นตาคงบอลอยู่ไหน
อยู่ในห้องอยู่ในกระเป๋า
ปกติจะใส่ทุกคลิปนี่หว่า
ใช่ไหม
มันหักพอ24 ชั่วโมงบ้านลมเพียง
มันโดนเงิน
เวลาพี่ออกกำลังกายเหงื่อพี่ออกเยอะพี่แสบตาไหมพี่แสบตาไหม
เพียงแต่ว่าฉันนั้นมันนั้นคิดไปไกล
แสบ โอ้ยชนะเฉย
ครับผมคือคำว่าอะไร
Manly เป็นความโชคดีของมันจริงนะครับ
อ้าวทายของตัวเองเอา
ชนะเลย
หวาน
ไม่ใช่
เหม็น
ไม่ใช่
เค็ม
มันคือเค็ม
ไอ้อยู่ดีๆผมก็ชนะไอ้พวกคนกากว่ะ
โอ้ได้ทีเอาใหญ่เลย
ไอ้เดียวใหญ่
เข้าปุ๊บสอง
ผมไม่รู้จะพูดอะไรรอบนี้
ถ้าพี่คิดอยากจะออกกำลังกายอ่ะพี่คิดว่าพี่จะใช้แบบจะเอาอะไรออกกำลังกาย
วิ่ง
ไม่เดินก่อนเหรอพี่อ่ะไหวอ่ะ ไหวอ่ะ
วันนั้นก็เอารองเท้ามาวิ่งวิ่งไปได้2 วันหอบแบกเดิน
ไม่ใส่อีกเลย
ทิ้งรองเท้าเลย
วันนี้ดีกว่า
มา
ทั้งซ้อมมวย
จะมาทางเน็ตทำไมวะพูดถึงเอ็มดีกว่า
มันเฉลี่ยไปสิ
คุยกับเอ็มดีกว่า
คนนี้นี่ ออกกำลังกายทุกประเภท
เอ็ม
เขาคุยกันอยู่
ปวดหัวเข่าไหม
ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้กูคิดไปหมดเลยว่าคือคำอะไรวะ
ตั้งแต่ตอนไหนอะ
คืออะไรคำมันเข้าหัวเยอะเกิน
อ่ะเดี๋ยวพี่
ทำไมทุกคนเข้าในกับเอ็มตลอดไม่มีใครเคยเข้าบอล
ก็แม่งพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
ขยันพูดด้วย
ขยันพูดด้วย
ก็ช่วยกันสิ
เอา
แล้วสามอย่างนี้พี่ชอบอะไรมากสุด
เมื่อกี้ไม่ได้ยินมาแต่อันเดียว
พี่ชอบซ้อมมวยใช่ไหมซ้อมมวยวิ่งหรือว่าเล่นเวทพี่ชอบอะไรมากสุด
ทั้งสามชอบทั้งสามครับ
เอาที่สุดคือชกมวย
ไม่รู้ชอบทั้งสามครับ
ชอบทั้งสามเลย
ใช่ ในออฟฟิศเรามีสัตว์อะไรบ้างมีแมว
มีหมา
อะไรอีก
งูบางวันก็มี
งู มีงูมีจิ้งจกมีกบ บอลปกติเรามี ผมไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะไปไหนต่อ
พี่เอ็มเกมไวกับผมดีกว่าเกมไวกับผมดีกว่าเอาป่ะ
เอามันต้องเป็นกูไอเพียวดิไอเพียว
แต่อะไรพี่พูดแล้วป่ะ
ไอเพียวดิ
เอาพี่กับผมก่อน
อ่ะสลับกัน
อ่ะถ้าผมแต่อะไรพี่พูดนะโอเคป่ะ
สีเหลือง
เอา อะไรอ่ะ
บอลพยายามเล่นอยู่
เอาถ้าผมแต่อะไรพี่พูดเอาป่ะ
ได้ไป
อ่ะเนี่ย
หัว
ในที่สุด ผมไม่ได้แย่กว่าเอ็มแล้ว คริสคุมาพันธุ์อะไร
โกลเด้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปัก
ไม่ใช่พี่คิดบ้างมั้ย
คิดดีๆ
พิทบู
คิด
พันทาง
จอห์นนี่
จอห์นนี่เป็นแมว
แมวแบบไหน
ทวิตเป็นหมาทวิตเป็นหมา
ใช่ เดี๋ยว
หมาเหรอวะโอ้ย
พี่เวลาพี่ไปกับพี่นายโอเคขนม
ไม่ใช่
นี่รู้ไหม
ออกกำลังกายไหม
ไม่ใช่ครับวิ่ง
วิ่งอ๋อ
หวาน
เราถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องเล่นครบ5คนเลยนะครับมาเลยเอ็มแล้วการที่เอ็นเข้ามาอย่าลืมนะครับไปสั่งซื้อ Manly สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายนะครับมันจะได้ทุกที่โอเคพร้อม
รอบนี้ผมมาพร้อม Manly แล้วผมสบายใจแล้ว
เน็ตมานี่เน็ตอยู่ยาว
ตั้งแต่ผมอยู่กับ Manly ผมก็อยู่ยาวเลยพร้อมคำมารอบสุดท้ายเรา double ไหม
double
ได้ดิ
แต้มคูณ2
พี่ว่ารสชาติเนี่ย
สีเหลือง
ไม่คิดจะฟังอะไรเลย
ไม่ฟังทั้งนั้น
คนไทยเขาจะมีรสชาติหวานเค็มเปรี้ยวขม แสบ
อะไรคือรสชาติแสบวะ
คือเผ็ด
แสบ
แสบ
เผ็ดก็คือเผ็ดดิรสชาติเผ็ด
พี่ชอบกินรสเปรี้ยวไหม
ได้อยู่นะแซ่บดี
รสหวานอะ
ไม่
ชอบเลย
ปกติชอบแซ่บ
ชอบอะไรอีก
ชอบผู้หญิง
ไอ้นี่ไปหื่นมาแล้ว
ผู้หญิงมีรสชาติยังไง
แซ่บ
แล้วเวลาเจอผู้หญิงต้องป้องกันตัวเองต้องใส่อะไรครับ
ถุงยาง
ถูกต้อง
คุณได้รู้จุดอ่อนผมดีกว่า
ไปแล้วหนึ่ง
คุณรู้จุดอ่อนผมดีกว่า
เพียมมะนาวรสชาติมะนาวเป็นไง
ไปหาคนอื่นไม่ได้คนอื่นก็มีเยอะแยะ
รสชาติมะนาว แล้วเปลือกมันอะ
เปลือกมัน
ใช่
ฝาดฝาด
ฟาดคืออะไรจริงผมไม่รู้จักเลย
กินไปแล้วมันจะฝืดๆลิ้นอ่ะ
ฝาดแบบ
มันมีอะไร คมไหมมันเหมือนคมไหม
ไม่
คือบ้ามันฝาด
กูเหรอวะ
รู้ไหมอันเนี้ยผม
มันไม่ใช่ที่คุณคิด
เมื่อกี้มะนาวแล้วปกติมะนาวมันต้องเอาไปกินเอาไปทำซีฟู้ดใช่ไหม
เอ็มคิดว่าเขารู้
กินกุ้งแม่น้ำเหรอ
ใส่พริกด้วย
กินกับอะไร
กินกับปู
แค่อย่างเดียว
ปูทะเลไง
เออ
ปูมันอยู่ในแม่น้ำ
เดี๋ยว
ปูมันอยู่ในแม่น้ำ
ทะเล
เอาแล้วอะไรอยู่ในแม่น้ำ มีสัตว์อะไรในแม่น้ำบอล
กูว่ามึงตอบกุ้งแม่น้ำนี่ฮาเลยนะเนี่ย
เอาพี่เนทดีกว่าพี่เนท เวลา
คิดนานอะโอ้
ในแม่น้ำมี
แล้วโดนไป2 คนแล้วครับเสียดายไม่ได้แต้มที่ฆ่าคน
นี่ไอเอ็มได้ Manly ไปนี่มันอยู่เลยนะเนี่ย
ไม่แต่ไม่ประเด็นคือเอ็มคิดว่าเขาคือขมแต่เขาไม่ใช่เอ็มคือคำอะไร
ขม อ่ะงั้นกูรอดแล้วไม่ใช่แล้ว
นี่ชอบไปเที่ยวไหม ชอบไปไหนภูเขาทะเลหรือชอบไปไหนปกติ
กลับบ้านที่อเมริกา
ทำไมอ่ะ
เจอพ่อแม่
คือไปเที่ยวเนี่ยทุกครั้งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเจอพ่อแม่เลยเหรอ
เฮ้ยแต่เนี่ยเคยบอกว่าอะไรนะ
คุยกับกูเลย
ดาวไม่อันนี้จริงๆเนี่ยเคยบอกว่าที่ยูทาห์เห็นดาวมากกว่าประเทศไทยเหรอทำไมอ่ะ
มลพิษน้อย
เหรอ
ใช่
มันขำอะไรวะมีอะไรน่าขำวะ
ไม่ก็ปกติเด็กเคยพูดไงว่าแบบท้องฟ้าที่นู่นมันสวยกว่าอะไรเงี้ย
มลพิษมันน้อยที่เอเวอเรสต์ด้วยเห็นดาวโคตรสวยเลย
กลางวันแดดมันจะแรงกว่าบ้านเราไหมแรงกว่าที่ประเทศไทยไหม
มันแห้งไหมเอางี้มันแห้งมันร้อนแห้ง
ตอนที่เดินคือปากมันอยากกินน้ำอย่างเดียว
คือมันร้อนแห้ง
ใช่แล้วพอกินน้ำ อาหารที่เรากิน รสชาติโคตรแย่เลย
เปรี้ยว
ตายเอง
เฮ้ยเก่งจริงเลย
แรงไว้หลวงพ่อเมลลี่ป่ะ เอาหลวงพ่อเมลลี่
แล้วเหลือสองคนที่แพ้ตลอด ชนะด้วยกันไหม รู้ไหมคำอะไร
ขม
คมพงคือทองฟ้าไหม นั่นแหละ
นี่ช่วยได้จริงว่ะ
โอเคถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง MyMateNate และช่องทุกช่อง Mr. M Social One แล้วก็ ZBD นะครับเราจะเจอกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ